เก็งข้อสอบวิชาธรรมวิภาค นักธรรมชั้นโท แบบตอบทวนคำถาม หนึ่ง ในอริยบุคคลสองพระเสขะผู้ยังต้องศึกษาคือศึกษาเรื่องอะไร ผู้ศึกษากำลังสอบธรรมอยู่นี้เรียกว่าพระเสขะได้หรือไม่ ตอบ พระเสขะผู้ยังต้องศึกษาคือศึกษาในอธิศีลในอธิจิตและในอธิปัญญา อีกอย่างหนึ่งหมายถึงต้องศึกษาและต้องปฏิบัติเพื่อมรรคผลเบื้องสูงขึ้นไป และผู้กำลังสอบธรรมอยู่นี้ยังเรียกว่าพระเสขะไม่ได้ ถ้าไม่ใช่พระอริยบุคคลจะจำพวกเบื้องต้น สอง มหาภูตรูปและอุปทายรูปคืออะไร ตอบมหาภูตรูปคือรูปใหญ่ได้แก่ธาตุสี่มีปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุและอุปาทายรูป คือรูปอาศัยมหา ภูตรูปนั้น สาม ญาณสามที่เป็น ไปในอริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ฌานสามที่เป็นไปในทุกขนิโรธสัจมีอธิบายอย่างไร ตอบ ญาณสามที่เป็นไปในอริยสัจสี่มี หนึ่ง สัจจญาณปรีชาอย่างรู้อริยสัจ สอง กิจญาณปรีชาอย่างรู้กิจอันควรทำ สาม กตญาณปรีชาอย่างรู้กิจอันทำแล้ว มีอธิบายอย่างนี้คือ หนึ่ง ปรีชาอย่างรู้ว่านี่ทุกขนิโรธสัจ จัดเป็นสัจจญาณ สอง ปรีชาอย่างรู้ว่าทุกขนิโรธสัจเป็นสภาพที่ควรทำให้แจ้งจัดเป็นกิจญาณ สาม ปรีชาอย่างรู้ว่าทุกขนิโรธสัจที่ควรทำให้แจ้ง แจ้งแล้วจัดเป็นกตญาณ สี่ อาสวัคยาน รู้จักทำอาสวะให้สิ้นมีอธิบายอย่างไรบ้าง ตอบ อาสวัคยญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้นมีอธิบายอย่างนี้คือ รู้ชัดตามจริงว่านี่ทุกข์นี่ทุกข์สมุทัยนี่ทุกข์นิโรธนี่ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเหล่านี้อาสวะ นี่เหตุเกิดอาสวะนี่ความดับอาสวะนี่ทางไปถึงความดับอาสวะเมื่อรู้เห็นอย่างนี้จิตพ้นแล้ว จากกามาสวะภวสวะอวิชชาสวะ ห้า กาม ภพทิฏฐิและอวิชชาได้ชื่อว่าโอคะ โยคะ และอาสวะเพราะเหตุไร ตอบได้ชื่อว่า โอคะเพราะเป็นดุจกระแสน้ำอันท่วมใจสัตว์ ได้ชื่อว่าโยคะเพราะประกอบด้วยประกอบสัตว์ไว้ในภพ ได้ชื่อว่าอาสวะเพราะเป็นสภาพหมักหมมอยู่ในสันดาน หก จริตหกได้แก่อะไรบ้าง คนมีจริตมักนึกพล่านจะ พึงแก้ด้วยกรรมฐานอะไร ตอบจริตหกมีหนึ่งราคะจริต สองโทสะจริต สามโมหะจริต สี่วิตกจริต ห้าสัทธาจริต หกพุทธิจริต คนมีจริตมักนึกพล่านจะพึงแก่ แก้ด้วยวิธีเพ่งกสิณหรือเจริญอานาปานสติกรรมฐาน เจ็ด พระพุทธคุณเก้าบทคืออะไรบ้าง บทไหนจัดเป็นอัตหิตะสมบัติและ ปริหิตะปฏิบัติ ตอบ พระพุทธคุณเก้าบทคืออรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธภควา ห้าบทเบื้องต้นเป็นอัตหิตสมบัติและสี่บทเบื้องปลายเป็นปริหิตปฏิบัติ แปด คำว่าพระสงฆ์ในบทสังฆคุณนั้นท่านประสงค์บุคคลเช่นไร จงจำแนกมาดู ตอบ ท่านประสงค์พระอริยบุคคลสี่คู่ แปดจำพวก ซึ่งล้วนแต่ท่านที่ตั้งอยู่ในมรรคผลทั้งสิ้นคือพระโสดาปัตติมรรคและพระโสดาปัตติผล คู่หนึ่ง พระสกทาคามิมรรคพระสกทาคามิผลคู่หนึ่ง พระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลคู่หนึ่ง พระอรหันตมรรคพระอรหัตผลคู่หนึ่ง เก้า สังโยชน์คืออะไร พระโสดาบันและละสังโยชน์อะไรได้ขาดบ้าง ตอบ สังโยชน์คือกิเลสอันผูกใจสัตว์ไว้ และพระโสดาบันละสังโยชน์ได้สามอย่างเบื้องต้นได้ขาดคือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม ศีลพัตตปรมาส สิบ ธุดงค์ได้แก่อะไร การสมาทานธุดงค์ด้วยการฉันมื้อเดียวเป็นวัตร ที่เรียกกันทั่วไปว่า ฉันเอกาจัดเข้าในธุดงค์ข้อไหน ตอบ ธุดงค์ได้แก่ วัจจริยาพิเศษอย่างหนึ่งเป็นอุบายขัดเกลากิเลสและเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ ส่วนการฉันมื้อเดียวจัดเข้าใน เอกาสนิกังขะ คือถือนั่งฉันณอาสนะเดียวเป็นวัตร